ต่อนะครับก็ของ สำนักโลจิสติกเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวอย่างของคู่มือแนะนำทางการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับทางลดต้นทุนลด cost โดยตรงของทางด้านโลจิสติกนะครับของผศดรธนัญญานะครับบางมดเช่นเดิมนะครับ ในบทนี้นะครับก็ดูตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเราจะเลือก เลือก outsource หรือว่าซัพพลายเออร์หรือว่าตัวที่มา subcontract เรา หรือเราจะขนส่งเองนะครับนี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบต้นทุนให้ดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้า กิจกรรมให้เราดูนะ ก็มีขนสินค้าเคลื่อนย้ายขนลงส่งมอบแล้วก็ขนรถกลับ นะครับ ต้นทุนเป็นดังตารางเห็นไหมก็แบ่ง สี่ ด้าน แต่ทีนี้พอคิดต้นทุนแล้วเนี่ยว่าจะส่งต่อหน่วยต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราขนเองกี่บาท แล้วจ้างคนอื่นขนกี่บาทนะครับ โดยเราก็รวมเหมือนเดิมนะครับในแต่กิจกรรมสมมติเรารู้หมดแล้วเนี่ยเท่าไหร่ เราก็รวมในแต่ละกิจกรรมด้านบุคลากรเท่านี้ล้านห้าด้านเครื่องจักรล้านแปดหมื่นด้านอาคารสถานที่ ด้านวัสดุสิ้นเปลืองสองแสนสองอ่ะรวมกันสามล้านกว่า ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดต้นทุนนะครับ ต้นทุนตัวนี้ก็จะเป็นทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรเห็นไหม ต้นทุนคงที่นะครับในเรื่อง activity เอ บี ซี base cost นะครับเขาคิดแค่ ต้นทุนเครื่องจักรและอาคารที่เป็นคงที่นะ เครื่องจักรและอาคารนะครับ อ่ะเครื่องจักรและอาคารสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นคงที่ คงที่ที่เหลืออีกสองตัวนะครับ บุคลากรแล้วก็วัสดุสิ้นเปลือง อันนี้เป็นผันแปรนะ แปรผันอ่ะแปรผัน นะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้นะครับให้ดูให้ดีแปรผันนั่นคือแปรผันหมายความว่า ผลิตมากจ่ายมากผลิตน้อยจ่ายน้อยนะครับ ก็ ไม่เหมือนกันประกอบด้านบุคลากรก็ต้องใช้คนเยอะใช้งานใช้แรงงานโอทงโอทีทำงานทำค่าล่วงเวลาค่าชั่วโมง วัสดุก็ทำมากก็เสียมากแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นดูดีๆนะจับคู่ให้ถูกนะครับ อันนี้คงที่ อันนี้แปรผันนะครับอ่ะแล้วเราก็มาแยกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแปรผันในแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันคิดยังไง แปรผันก็บอกว่าเราคำนวณได้ง่ายๆเลยแปรผันได้มาจากเอาต้นทุน แปรผัน หารปริมาณที่ส่งต่อเดือนอ่าในโจทย์ก็บอกว่าเมื่อกี้นะครับได้เท่าไหร่เอ่ย ล้านเจ็ดเห็นไหมแปรผันล้านเจ็ด สมมุติว่าผลิตนะครับ เดือนละ แสนชิ้น ก็เอาแสนไปหารหนึ่งล้านเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดจุดสองแปดเห็นไหม มันก็จะได้ต้นทุนออกมาเห็นป่ะ ต่อชิ้นนะบาทต่อชิ้นแล้วนี่เราต้องการแบบแค่นี้แหละเวลาทำนะครับบาทต่อชิ้น วิธีการแล้วบอกเมื่อเราได้ต้นทุนแล้วนะครับ ก็นำต้นทุนมาทั้งสองมาเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวอย่างก็บอกว่า ถ้าเป็นการจ้างการขนส่งเนี่ยเราอาจจะไม่มีค่าต้นทุนอะไรมาก แต่เราอาจจะต้องมีต้นทุนผันแปรแปรผันนะครับยี่สิบบาทต่อชิ้น ถ้าจ้างเขาส่งนะเสียยี่สิบบาทต่อชิ้น แต่ก่อนจ้างเนี่ยก็มีค่าแป๊ะเจี๊ยค่าทำสัญญา หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาอะไรก่อนครับ หาจุดคุ้มทุนระหว่างส่งเองกับเป็นไงครับ จ้างเขานะครับ ส่งเองนะครับ ต้นทุนมันจะต้องมีต้นทุนอะไรบ้างคงที่ถูกไหม อันนี้ของเราขนเองนะ บวกด้วยอะไรครับ แปรผัน แปรผันก็ปริมาณต่อหน่วยคูณเลยครับ ปริมาณที่เราขนส่งเราไม่รู้เท่าไหร่นะครับ อ่า ทีนี้ทางด้านฝั่งขนส่ง ถ้าเราจ้างเราเสียอะไรบ้างเมื่อกี้ เสียค่าแรกเข้าหรือว่าค่าแปะเจี๊ยะเนี่ยหนึ่งแสนบาท แล้วก็ค่าขนส่งอีกครั้งละยี่สิบบาท นี่เห็นไหมครับ ราคาต่างกันตรงนี้ ยี่สิบบาท แล้วก็ค่าแรกเข้าแค่นั้นเองมันก็ถูกกว่า เพราะฉะนั้นเราทำไงครับ ย้ายข้างเอาแสนมาลบฝั่งนี้ เอาสิบเจ็ดไปลบฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็ย้ายฝั่งนี้ไปหารนะครับ เพราะฉะนั้นได้สี่แสนกว่า สี่แสนกว่านี่หมายความว่าไง จุดคุ้มทุนนะครับ จะคุ้มทุนที่สี่แสนกว่าชิ้น สี่แสนแปดชิ้น สี่แสนแปดหมื่นสามพันกว่าชิ้น ถามว่าถ้าเราขนส่งแสนชิ้นเป็นไงครับ ขาดทุนไหม ขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้นทุนรวมสำหรับถ้าเราส่งแสนชิ้น ก็เอาสมการตัวบนเนี่ยแหละนะครับ มาดู ถ้าเราขนเอง เราต้องมีต้นทุนคงที่นะครับ กับแปรผันเห็นไหม คูณแสนจะตกที่สามล้านหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไงครับ เราจ้างเขาขนส่ง เราเสียแค่ไปเจี๊ยแสนหนึ่งนะครับ ทำสัญญาแล้วก็ค่าขนส่งอีก ยี่สิบบาทต่อชิ้น ส่งแสนชิ้น เพราะฉะนั้นเราจะเสียแค่เท่าไหร่ครับ สองล้านกับอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนถูกไหม สองล้านหนึ่งแสนอ่า เพราะฉะนั้นสรุปว่าไงครับ เราควรจะจ้างผลิตนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่จ้างผลิต จ้างขนส่ง จนอะไรครับ จนมีออเดอร์มากกว่า สี่แสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ถึงจะทำเองจะคุ้ม อ่า เป็นไงครับ โลจิสติกบางอย่างนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องทำเอง จ้างเขาจะดีกว่า ถูกกว่า แล้วก็ประหยัดเร็วกว่าด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียต้นทุนคงที่ ไม่ต้องเอามีคนมาจ้างผลิต ไม่ต้องมีคนมาจ้างขนส่ง เห็นไหม อย่างเช่นบางทีเราขายของเนี่ย มันไม่บางทีต้องขนส่งเอง เราก็จ้างบริษัทขนส่ง ขนส่งให้เรา เช่น พวกแฟลชเคอรี่อะไรพวกนี้ขนส่ง ถ้าเราวิ่งขับรถเองก็จะเปลืองน้ำมัน แต่ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราบอกว่าถ้าเราส่งขนาดนี้ เราส่งเองคุ้มกว่า ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะสรุปประมาณนี้นะครับ ก็คือการหาตัวจะผลิตเอง หรือเราจะจ้างเขาผลิตนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ติดผลิตแล้ว เราจะขนส่งเอง หรือว่าจะจ้างเขาขนส่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ตัว break even หรือว่าจุดกึ่งกลางที่ระหว่างขนส่งเองกับตัวเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหาจุดคุ้มทุนได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ แค่นั้นเองครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ทันไหม ทันนะ หรือมีคนถามว่า อ่า บางคนตัดคลิปไปแล้วนะครับ บางคนถามว่าต้องทำตรงนี้ไหม ต้องทำตรงนี้ไหมอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามถ้าโจทย์ถามว่าอันไหนประหยัดกว่ากันก็ ใส่สูตรแทนค่าได้เลยอันนี้แบบว่า ขนส่งเอง ก็มีต้นทุนคงที่ กับ แปรผันอันนี้ก็มีอยู่แล้วที่เราก็มาหาตัวนี้ กับตัวนี้ จบ เราก็จะรู้แล้วว่า ทำยังไงถ้าโจทย์ถามว่าเราจะควรทำยังไงดีเราก็แทนสมการตอบได้เลยนะครับว่าอ๋อควรจะจ้างเขาดีกว่าเสียแค่สองล้านหนึ่ง แต่ถ้าโจทย์ถามว่าแล้วจะ มีจุดคุ้มทุนเท่าไหร่ก็ต้องทำตัวนี้ แค่นี้เองครับคำถามมีอยู่ง่ายๆนะครับขึ้นอยู่ว่าโจทย์ถามอะไรนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะครับขอบคุณครับ